มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วมาลุ้นกันครับ มันจะเป็นรุ่นไหนครับ แต่ว่าเสียงนี่โอ้โหอย่างเล้าเลยครับ มาดูจะทักทายไหมครับคันนี้ครับ โอ้โหมาแล้วมาแล้ว โอ้โหเสียงอย่างเล้าเลยครับหม้อก๋วยเตี๋ยวแน่นอนครับ ดูครับจะเป็นหม้อก๋วยเตี๋ยวไหม โอ้โห ยอด มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวดิ มาแล้ว โอ้โห หม้อก๋วยเตี๋ยว โอ้ อย่างเล้าเลยครับ ยอดครับ โอ้โห เสียงนี้ไม่ต้องพูดถึงครับ380ครับฮีโน่ซีรีส์ครับ โอ้โห โอ้โหแต่ก็เล้า เสียงท่อก็เล้าครับ โอ้โห